สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีบอนสีสวยๆนะครับ เนี่ยเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันนะครับ ค่าจัดส่งก็อยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ เอฟ กี่ต้นก็ได้นะครับ มี บริการเก็บปลายทางนะครับผมนะครับลุงป้านะครับ ครับที่เห็นอยู่นี่คือเป็นเกสรนะครับไส้แดงๆนะครับ กระถางละ กระถางละ หกสิบบาทนะครับหกสิบบาทนะครับ กระถางละหกสิบบาทนะครับเอาไปเปลี่ยนกระถาง ถังหกได้แล้วนะครับนะครับ ดูนะฮะ สวยๆนะครับนะเม็ดชมพูมาเลยนะครับไส้แดงๆนะครับนะ หลากหลาย หลากหลายอ่ะโอ้แบบ วันนี้มาเกสรนะฮะสวยๆแจ่มๆนะครับหกสิบบาทนะครับหกสิบบาท นะครับเอฟกี่ต้นก็ได้นะครับหกสิบบาทนะฮะอยู่ในกระถางสี่น้องอยู่ในกระถางสี่ตอนนี้นะครับ นะฮะหกสิบบาทนะครับ สวยๆนะครับ ต่อมาก็เป็น Sunset นะครับ Sunset Sky Sunset Sky กระถางละห้าสิบบาทนะครับกระถางละห้าสิบบาทนะครับหน้าส้มๆแบบ เนาะ นะฮะป้ายสวยๆนะครับห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาก็เป็น เอ่อ เทวาอภิรักษ์นะครับนะด่างสวยๆนะครับเนี่ย ห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทนะครับ เหนือดวงนะครับเหนือดวงนะเหนือดวงสวยๆนะครับ เนี่ยป้ายสวยๆนะครับแดงๆนะฮะป้ายสวยๆห้าสิบบาทนะครับ มีแบ่งสามกระถางนะครับเหนือดวงนะครับผมนะฮะหลอดใหม่มาแบบ ว้าวมากเลยนะครับห้าสิบบาทนะครับเหนือดวงนะครับนะ นี่ก็เหนือดวงนะครับผมนะครับห้าสิบบาทนะครับกำลังเลี้ยงนะครับนะฮะห้าสิบบาทเหนือดวงนะครับ ต่อมาเป็นเทพศิรินนะเทพศิริน นะเป็นไม้ที่มีเม็ดสวยงามนะครับผมแล้วก็เป็นบอล เป็นบอลเหลืองป้ายเขียวนะครับผมแล้วก็มีเม็ดสีนะ เนี่ยกระถางนี้ห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทนะครับ นะแต่เมื่อกี้ต้นที่หนึ่งนะอันนี้ต้นที่สองนะครับนะ กระถางละห้าสิบบาทนะครับนะพ่อค้าเพิ่งจะได้คืนทุนนะนะ ห้าสิบบาทนะครับเทพศิรินนะครับเทพศิรินนะ กระถางที่สามนะครับกระถางที่สามนะครับห้าสิบบาทนะครับเทพศิริน กระถางที่สี่นะกระถางที่สี่ นะห้าสิบบาทโอ้นี่ทรงดีจังเลยนะครับนะ ต่อมาก็เป็นเอ่อ ลูกไม้นะครับใบกลมนะครับใบกลมนะฮะ นะ ผมมีมาแบ่งสามกระถางนะกระถางนี้จะเป็นแบบหน้า หน้าเดิมเขานะ อันนี้หน้าแผงนะครับ เป็น เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้นะฮะลูกไม้กัดสี กลมถ้วยๆนะครับผมนะครับเนี่ย กระถางนี้ก็แบ่งอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ดูนะฮะกว่าจะกัดสีได้ขนาดนี้ก็ต้องใช้เวลาหน่อย ขึ้นอยู่ในกระถางหกนะครับกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ผมว่าลูกไม้ตัวนี้แต่เนี้ยใบมีตำหนินะลูกค้านะครับไม่ไม่ว่ากันนะครับเอาที่สบายใจแล้วก็สมัครใจนะแต่ผมเห็นว่า เป็นไม้ที่กัดสีสวยมากๆเลยนะจะเป็นอาลัวหรือถ้วยฟงถ้วยฟูอะไรแต่ตัวนี้ยังไม่มีชื่อนะยังเป็นลูกไม้เราการตั้งชื่ออยู่นะครับ แล้วก็ เลี้ยงมา ห้าหก เดือนแล้วนะครับกัดสีนะ นะครับกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้ เขาบอกมันไม่ได้แผงนะที่แรกมันเริ่มต้นจากนี้แล้วก็ไปผ่าไล่จู่ๆได้แผงมาสองต้นนะกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะดูนะครับ เนี่ยถ้าไม่แผงก็จะเป็นเงี้ยนะครับ กัดชมพูกระดูกดำนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดใหม่ล่าสุดนะ ใบเขาจะหนักๆหน่อยนะผมก็พยายามจะประคองให้แบบดูนะแต่ก็ นะเอาตามธรรมชาตินะเราไม่ต้องดัดแปลงนะครับผมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมลองขายดู ปีศาจแผงนะปีศาจแผงเนี่ย เอ่อคำว่าแผงนี่ก็จะต้องมีพื้นเขียวเข้มๆแบบนี้นะ แล้วตัวนี้ ก็ไม้ ไม้ใหญ่แล้วนะ นะครับปีศาจแผง อัษฎาวุธให้กระถางนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ กระถางนี้ปลูกที่หลังเนาะแต่ก็ดูนะฮะมันเป็นพื้นเขียว ป้ายม่วงอ่ะจริงๆนะตัวนี้แบบมันเป็นแบบป้ายออกม่วงๆนะครับนะให้หนึ่งร้อยบาทต้นนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทต้นนี้ก็ ทีแรกผมจะไม่เอามาแลดูเขาจะป้ายน้อยเนาะดูนะ ป้ายน้อยแต่ติดป้ายทุกใบนะครับ ติดป้ายทุกใบเป็นเป็นเป็นแบบป้ายแดงม่วงๆแล้วเห็นว่าหลอดใหม่มันแบบเต็มดุมเลย นะแสดงว่าเก่งโห เนาะ ครับก็แบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะผมเอามาราคา เท่ากันนะ เลือกดูนะครับกระถางละมีปีศาจแผงกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยนะครับกำลังเลี้ยงนะครับแต่ก็ขึ้นกระถางให้แล้วเนาะกระถางห้าครึ่งได้แล้วนะครับนะหนึ่งร้อยแล้วงั้นวันนี้เราปล่อยแบบเบาๆนะครับ ต่อมาเป็นบอนกราบนะครับผมเป็นบอนกราบนะครับ นะเป็นบอนกราบ เออเป็นตับหลวงปู่นะผมได้มาผมลองลองขายดูนะเพราะว่าเห็นเป็นไม้แลที่ต่างชาติตามหาเนาะ นะครับเป็นไม้ใบกลมงานกระดูกแล้วก็เป็นบอนที่มีหน้าแข้งนะครับผมนะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะ เป็นตับโอ้โหตัวนี้สวยจะเอาเอามาเริ่มต้นกันที่กระถางแรกนะกระถางนี้คือกระถางที่หนึ่งนะครับดูนะฮะใบหนาก้านแข็งเนาะ นะ หนึ่งร้อยบาทนะอันนี้อืมเนาะ จังหวะใครจังหวะมันนะครับไม่ได้ต้นนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับมันมีอยู่สี่ต้นเนาะ แล้ว ดูนี่ฮะ ไอ้นี้หน้าแข้งเนาะ นี่หน้าแข้งนะไม่ใช่ใบแรกนะอันนี้ใบเป็นใบออกทรงถ้วยผมว่ามันน่ารักดีนะครับแล้วเป็นตับที่แบบ หลวงปู่เนาะหลวงปู่แหวนนะมีนามว่าหลวงปู่แหวนกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคัดไม้ให้เลยนะ ไปไปไปร้อยกว่ากิโลวันนี้ได้ไม้มาน้อยนะแต่ละส่วนก็เริ่ม ไม้เริ่มน้อยลงเนาะเราเป็นพ่อค้าที่แบบเอามาขึ้นไลฟ์ให้นะครับแบบนะได้สิบบาทห้าบาทนะครับผมนะกระถางละหนึ่งร้อยบาทหลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่แหวนนะ เอาเริ่มเอาเริ่มใหม่นะหนึ่ง สอง สาม สี่หลวงปู่แหวนมีสี่กระถางนะนะครับ ต่อมาก็เป็นเอ่อ อะไร Sunset Sky ห้าสิบบาทนะครับ Sunset Sky ห้าสิบบาทอันนี้หนักไปทางเลมอนนะ เลมอนเลมอนหน่อยแต่ก็ด่างเหลืองทอง นี่หลอดใหม่จ้ะ นะ เหมือนจะแผงมั่งไม่แผงมั่งนะนะ ห้าสิบบาทมูลค่าห้าสิบบาทนะครับไม้ขึ้นกระถางหกได้แล้วนะ นะครับ ได้มาต้นเดียวจ้ะนะครับหนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทหนึ่งเดียวนะครับหนึ่งเดียวก็จะเริ่มต้นจากการเขียวก่อนเนาะ แต่ตัวนี้เก่งจังเลย สองใบแรกเปิดแบบ คือเขาผ่าชิ้นใหญ่เนาะ แล้วก็แม่แม่แม่ด่างดีๆเนี่ย แปดสิบบาทกระถางสี่นะหนึ่งเดียวในจักรวาลต่อมาเป็นเทพศิรินเทพศิรินนะ เทพศิรินดูดูนะฮะ เหลืองนะครับ เทพศิรินเป็นบอนป้ายที่แบบ ผมว่ามันเป็นบอนป้ายเขียวเนาะเหลืองป้ายเขียวนะครับนะ ห้าสิบบาทจ้ะห้าสิบบาทนะครับ ห้าสิบบาทเทพศิรินมีไม่กี่กระถางนะวันนี้เอามาแบ่งให้ เนี่ยเม็ดม่วงด้วยนะครับสวยมากเลยห้าสิบบาท ต้นนี้อีกต้นนึงนะครับผม นะฮะห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาก็เป็นเอ่อ เหนือดวงแผงใครจะเอาไปผ่าเหนือดวงแผงดูที่ฮะ ปกติก็จะเขียว แก่เนาะอันนี้เขียวเลมอนที่แรกผมเห็นแต่ไกลนะว่า ไม้อยู่นอกตู้จ้ะ เห็นแต่ไกลว่ามันเป็นพวก หนุมานสืบพระคาหรือเปล่าแต่เราไปดูใกล้ๆนี่นั่นเหนือดวงเหนือดวงแผงเนาะ นะ ลูกก็สองลูกนะครับลูกสองลูกนะครับ ลูกสองเขาเรียกลูกลูกสองต้นสองหน่อสองหน่อนะฮะ ก็ลองเอาไปลองเอาไปผ่าดูนะครับผมนะครับเหนือดวงนะครับผมนะแบ่งอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทนะครับผมร้อยแปดสิบบาทนะครับ เหนือแต่สวยมากเลยลายเขาลายอย่างกับพวกลายยักษ์เนาะเหนือดวงตัวนี้นะครับผม เขาบอกว่ามันเป็นตัวแผงเขาเก็บไว้นานแล้วแต่นี่ราคามันลงก็เลยไม่ อันนี้คุณคุณยายข้างนะที่ที่สวนนั้นเขาได้มาต้นเดียวนะครับนะ ร้อยแปดสิบบาทนะครับเหนือดวงนะครับอาจจะ เนาะสูงใหญ่พอสมควรนะ แววมายุราผมก็ได้มาต้นเดียวนะเห็นว่าเราจะมาแบบ โพสต์ขายนะเพราะต่างชาติตามหาไม้แบบไม้แบบ แบบนี้เนาะ ดูดิใบกลมๆป้อมๆหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแววมายุรา สวาหะก็ขายดีใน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 กลุ่มของเขานะ สวาหะมีมาแบ่งสาม สามสี่กระถางนะ ดูนะครับนางสวาหะ เริ่มต้นจากกระถางนี้นะเป็นกระถางที่หนึ่งนะครับ กระถางที่หนึ่งนางสวาหะพูดถึงนางสวาหะเป็นไม้ที่เป็นไม้กัดสีนะเป็นแม่ของหนุมานเนาะดูนะครับกระถางที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะมูลค่าหนึ่งร้อยบาท เป็นงานหน่อเนาะ กระถางที่สองอ่ะหลอดใหม่กัดเสด็จอีเก้งเลยนะครับผมนะฮะหนึ่งร้อยบาทกว่าจะกัดสีได้ขนาดนี้เนาะ บางคนเคยเคยเคยเล่นนางสวาหะก็รู้ว่ามันจะเริ่มจากน้ำตาลก่อนเนาะ นะ แล้วมันจะค่อยๆกัดสีนะมันจะเหมือนกับพวกไอ้ดวงใจพิสุทธิ์อะไรประมาณนั้นนะแต่ก็ นี่เป็นไม้เก่าของเรานะอ่ะอันนี้กัดซะแบบ เนาะ โอ้โห สวยจริงๆนะเพราะว่าทำไมต่างชาติถึงแบบ หากันเนาะ เนี่ยเขากัดได้ได้สวยงามจริงๆนะครับผมนะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่ง สองนะ กระถางที่สองกระถางที่สามนะกระถางที่สามนี่จะเป็นสามใบสองใบเนาะ นะแต่กัดสีแบบมีคุณภาพเลยนะครับ นะหรือจะเอาต้นนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับเพราะว่าเป็น <coughs> เป็นไซส์ใหญ่ๆนะครับผม โอ้โห ใหญ่จริงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับบางครั้งก็ ไม้เป็นไม้กัดสีโอ้โห สวยจริงๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ครับวันนี้ก็ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับวันนี้ผมได้ไม้มาแค่นี้นะครับนะฮะ ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอัษฎาวุฒิบอนสีด้วยนะครับผมนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ